สำหรับใครที่กำลังมองหารถ Toyota Camry สีขาวนะคะบอกเลยว่าเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว 2.0G นะคะปี 21 กับเลขไมล์ 150,000 เท่านั้นนะคะ ราคาคุ้มมาก ๆ เลย 729,000 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวแอร์พาชมคันนี้นะคะ อันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานสดๆร้อนๆ เดี๋ยวแอร์พาชมว่าคันนี้ได้อะไรบ้างนะคะ มีร่องรอยตรงไหนบ้างนะคะ แต่ไม่ใช่รถชนหนัก หรือพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนเลยมาค่ะ เดี๋ยวเริ่มด้านหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้นะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินหรือว่าร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ถัดมาค่ะที่ตัว Y ด้านหน้านะคะ เป็นสัญลักษณ์สีดำแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ มากันต่อที่ตัวไฟต่อที่สวยคมใสไม่แตกไม่ร้าวได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับคันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว 2 จุดค่ะ ไฟตัดหมอก 1 คู่ด้านหน้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ มาค่ะมาดูที่ โรงงานนะคะ นี้ได้เป็นขอบ 16 สภาพสวยมีดิสเบรก4ล้อให้เรียบร้อยค่ะ มาขึ้นมาที่ด้านบนค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ได้สีขาวสีเดียวกับตัวรถค่ะนะแล้วสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นพับปรับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเรียบร้อยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ที่เป็น รถแบบพรีเมียมเนี่ยรถหรูดีไซน์ผู้บริหารนะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนในราคาคุ้มๆมากๆ 729,000 บาทนะคะ ท่านไหนสนใจนะติดต่อสอบถามแอดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะ 0646622996 ค่ะ มากันต่อค่ะนะคะสำหรับมือเปิดได้เป็นสีโครเมียมระบบ smart keyless นะคะ ด้านข้างนะอาจจะมีริ้วรอยบ้างรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงานนั่นเองค่ะ ไปดูภายในกันค่ะ สำหรับภายในค่ะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะตรึงไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวนะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะ นี่พี่ๆดูได้เลยนะคะสำหรับเบาะนะคะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะอยู่ในสภาพสวยนะคะนี่ตรงนี้นะคะตัดด้วยเป็นลักษณะเหมือนบุหนังนะคะ แล้วก็แต่งด้วยตะเข็บสีน้ำตาลนะ มาดูโครงสร้างคันนี้กันค่ะสำหรับตัวโครงสร้างค่ะ ได้หัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับแผ่นเพจครบสติกเกอร์โรงงานครบๆแบบนี้สครับเพจอยู่ในสภาพสวยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแกะตัวกระดูกงูให้ชมกัน ตัวกระดูกงูค่ะนี่เลยได้สภาพสวยนะคะ เม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดแล้วก็แน่นนะคะ กระดูกงูนะ ไม่บิดไม่คดไม่งอนะคะ เป็นรถเกรด A โครงสร้างเดิมโรงงานนั่นเองค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านไหนนะสนใจนะคะรถใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคุ้มมากๆกับราคาเท่านี้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านในค่ะโอ้โหอันดับแรกที่เห็นเลย legroom กว้างมากๆนั่งสบายนะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้ครบจุดนะคะเสียบชาร์จแบต2จุดด้วยกันนะคะเบาะด้านหลังได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะคะแต่งด้วยด้ายสีน้ำตาลค่ะรองรับคาร์ซีทเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะสำหรับคันนี้นะและสำหรับ Camry เนาะขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความ รักชูนะคะมีโม่งมีม่านให้เรียบร้อยนะคะนี่สามารถ ดึงม่านด้านข้างมาได้แบบนี้นะคะ ไปดูกันต่อที่ด้านท้ายค่ะสำหรับด้านท้ายได้เป็นไฟท้ายนะคะ multi reflector สวยนะคะโคมสวยโคมใสไม่แตกไม่ร้าวนะคะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะเซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดด้วยกันนะคะสำหรับกล้องมองหลังมีเส้นกะระยะให้แล้วนะคะ เปิดท้ายกันค่ะ ท้ายเป็นเปิดไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะอันนี้สภาพแรกเข้าค่ะท้ายผ้าสักหลาดก็มีร่องรอยการเลอะเปื้อนบ้างนะคะสภาพตามการใช้งานนะคะนี่เลยมาดูกันต่อค่ะสำหรับอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะมีมาให้ครบยางอะไหล่มีมาครบแบบนี้นะคะ บล็อกนะคะอยู่ในสภาพสวยนะคะไม่มีร่องรอยของสนิมเลยนะพี่ขาอันนี้คือไม่ใช่รถจมน้ำมาอย่างแน่นอนเลยอันดับแรกนะ ปิดก่อน ขออนุญาตปิดสักครู่หนึ่ง นะคะ ไปเดี๋ยวมาดูฝาท้ายกันนะคะฝาท้ายได้เป็นฝาท้ายเดิมนะหัวน็อตเดิมแท้ไม่แกะไม่ไขเลยไม่มีขยับเลยนะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ นะ นี่ได้เป็นหัวน็อตหูพี่ถ้ายิ่งสีขาวนะมันยิ่งเห็นชัดอะถ้าเวลาเป็นหัวน็อตแบบเคยไขมานะคะสำหรับคันนี้ได้หัวน็อตเดิมแท้แบบนี้เลยนะมากันต่อค่ะสำหรับด้าน เพดานนะคะไม่มีร่องรอยยันเจิมไม่เลอะไม่เปื้อน legroom กว้างนั่งสบายสวยแบบนี้เลยนะพี่นะ เบาะไม่แตกไม่ร้าวไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะสภาพสวยมากๆสำหรับคันนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ ลืมแจ้งเพิ่มเติมไปนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะมีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาให้เรียบร้อยแล้วนะ มาดูภายในกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเริ่มแต่พวงมาลัยเลยแล้วกันพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะปุ่ม Engine Start อยู่ด้านขวามือแบบนี้นะคะ นะอันนี้ได้เป็นระบบปุ่มแบบกดแล้วนะไม่ต้องใช้กุญแจไขนะคะ นะหน้าจอได้เป็นระบบทัชสกรีนค่ะฟังเสียงได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ Air ได้เป็น Air Auto ค่ะเกียร์ Auto นะคะนี่นะคะสำหรับคอนโซลด้านกลางนะ มีจุดชาร์จแบต wireless charge ให้ด้วยนะคะพี่ๆแค่วางโทรศัพท์ลงไปก็ชาร์จแบตได้เลยบล็อกเก็บของนะคะบุหนังสภาพสวยแบบนี้เลยนะ มาดู หัวน็อตกันนะคะฝั่งนี้นะมอกครบสติ๊กเกอร์ลมยางครบๆแบบนี้เลยนะคะหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขนะไม่มีขยับเลยนะคะสภาพใหม่ scuff plate อยู่ในสภาพสวยนะพี่ยังไม่ได้ลอกสติ๊กเกอร์ออกเลยด้วยซ้ำเดี๋ยวมาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันนะคะกระดูกงูขออนุญาตแกะสักครู่หนึ่ง โหมันยังเหนียวอยู่เลยพี่แกะค่อนข้างยากเลย เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะแป๊บหนึ่ง ช้านิดนึง คือแต่อยากให้ดูแหละว่ามันแบบดีจริงๆอะนี่เลยโครงสร้างนะคะยางแน่นล็อกแบบนี้เลยนะพี่นะแล้วก็แบบกระดูกงูสวยมากจริงๆนะคะไม่มีร่องรอยบิดเบี้ยวคดงอเม็ดดอทเม็ดอาร์คสภาพชัดแล้วก็แน่น นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องยนต์ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะคะสำหรับ Camry เนี่ยเอาบอกตรงๆเลยภายในเนี่ยจริงๆแอร์ไม่ได้ลง detail ให้เยอะนะคะเพราะ Camry ส่วนมากภายในมาเหมือนกันเกือบหมดนะพี่นะแต่แอร์จะพาไปดูเป็นราคาแล้วก็ ภายนอกซะส่วนใหญ่เพราะอันนี้เป็นรถสภาพแรกเข้านะคะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่ง เรียบร้อยนะคะเปิดฝากระโปรงขึ้นเรียบร้อยนะคะเป้าโช้คนี่อันดับแรกเลยจุด mark สีโรงงานอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์คแน่นเลยแล้วก็สภาพสวยมากๆค่ะมาที่คานแก้มค่ะนี่เลยนะคะไม่มีร่องรอยแกะไขอยู่ในสภาพสวยนะคะคานด้านหน้าค่ะหมุดเดิมหมุดแท้ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขไม่เคยชนหนักหรือพลิกคว่ำมานะคะคานแก้มฝั่งนี้นะคะอยู่ในสภาพสวยเช่นเดียวกันนะคะเป้าโช้คฝั่งนี้นะคะได้เป็นจุด mark สีเดิมโรงงานสภาพสวยนะคะเม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดๆแน่นๆแบบนี้อันนี้ห้องเครื่องอยู่ในสภาพเดิมที่ยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะคะมาดูกันต่อที่น็อตซอกแล้วก็น็อตฝากระโปรงนะคะสวยเดิมแท้ค่ะฉนวนกันความร้อนครบนะคะ สติกเกอร์โรงงานแน่นแบบนี้เลยแล้วก็ปั๊มนูนโรงงานนะคะมีนะพี่ๆขาใครกำลังมองหารถใช้งานนะคะบอกเลยว่า Toyota Camry คันนี้นะคะคุ้มมากๆเลยกับราคาแค่ 729,000 บาทค่ะได้รถปี 21 เลขไมล์ 150,000 เท่านั้นนะคะพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ 0646622996 ค่ะ